สวัสดีค่ะไม่ซุงค่ะโอ้ย <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แทนแทนแทน
<laughs> สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย
คุณมาที่นี่ได้ไง
<laughs> ฉันบินมา
<laughs> คุณมาทำอะไรที่นี่
ฉันบินมา ฉันคิดถึงพวกเธอ
<laughs> นี่นะคะ
โอ้
ในที่สุดสาวบ้านกวางแล้วก็น้องเหล่าเงินนะคะ คือบุกมาถึงบ้านเลย
อ่านดูนี่อันนี้เป็นไง
โอ้
ใช้คำว่าบุกเลย
ตกใจ
<laughs>
โอ้ย
อันนี้เป็นอันกา
คือว่าแอบมาที่บ้านนะคะคิดว่าน้องสวนแบบไม่รู้อะไรเงี้ยที่
ตกเมืองมันเก่งอะ
เพราะนั่งอยู่ตรงนี้
จริงบังเอิญนั่งอยู่ตรงนี้คือแบบอ๋อรู้แล้วเสื้อ
เป็นอีสังไงเนี่ย
โบเป็นคำโตนะอ่านยังอยู่มันนะ
ได้ ดูอะไรนะดูสีผมก็รู้แล้ว
ทรงผม
ทรงผมก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นพี่โอพองเพราะว่าเมื่อวานนี้ป้าน้องหลังเงินเขาไปเชียงตุงนะคะ ก็เลยเอ้ยคิดแล้วมากับป้าน้องหลังเงินแน่นอนแต่ก็ไม่รู้นะคะ
ก็มาเมื่อไหร่ มาบอกว่า
นี่
ก็มาโลนะ
อย่างนี้สาวเชียงตุงก็มาเจอสาวเมืองยางต้องมีอะไรสนุกสนุกให้ชมกันแน่นอนนะคะ
มีนอนนะคะ
ยังไงก็ฝากติดตามชม
ค่ะ
คลิปต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไง
ช่องน้อง
เดี๋ยว
กาเมืองเก้ได้เป็นของโตไปแล้วเป็นจ้ะ
น้อง
เป็นอย่างมันน่ะ
พี่โอพองก็มาบ้านโดยแบบว่าคิดว่าน้องสุจะโอ๊ย
อ่านทั้งหัว เปิดประดินมาทั้งมันน่ะ
ตกใจนะคะ อยากรู้หน้าตาน้องสนแบบไหนนะคะ ก็สามารถไปชมในช่องพี่โอฟองได้เลยนะคะ ตอนที่มาคือแบบจับกล้องมาอะไรอะมาให้ทำมาม่านะคะ
เออกัน
นะคะ ไว้รอติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยสาวเชียงตุงบุกมาถึงเมืองยางค่ะเอ้ยคือ
ค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
แน่นอนแล้ว
สองสามสาว <laughs> สามสาวจะมีอะไรเกิดขึ้น
สนุกแน่ๆค่ะ
น่าจะระเบิดเมืองยางนะ
หาแน่ <laughs> โอเคค่ะ ไว้รอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ